สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับขนมคลีน by อาชัย ตัวนี้เป็น original นะครับแต่ original ของอาชัยนี่ไส้นี้รู้สึกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยเหมือนเดิม base เนื้อข้างนอกเหมือนเดิมนะครับทำจาก กล้วยนะครับโกโก้นะฮะน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เกลือดำนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลอื่นนะครับใช้ความหวานจากกล้วยธรรมชาติเท่านั้นเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test นะครับก็ คืออาชัยเวลาทำขนมเนี่ยนะครับ คุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยที่ต้องการไม่ว่าจะขนมหรืออาหารอะไรอ่ะ มันต้องต้านอนุมูลอิสระนะฮะ ถ้ามันต้านอนุมูลอิสระเนี่ยคือมันดีต่อสุขภาพนะฮะดีต่อสุขภาพ นี้เรามาลอง test ดูเนาะ เดี๋ยวไส้นี้ ผ่าก่อนนะฮะนี่ฮะ ไส้นี้มันเป็นกล้วยกวนผสมกับมอนเบอรี่แล้วก็ลูกเกดนะครับตัวไส้ข้างใน นะครับ ให้อันจัดการไปก่อนนะ แล้วก็ นะฮะเดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับทีนี้ก่อนจะ test เนี่ย test การต้านอนุมูลอิสระของอาหารอะไรก็ช่างจะใช้หลักการเดียวกันคือใช้เบตาดีนนะฮะหยอดลงไปเลยนะครับลงไปในน้ำในนี้มีน้ำแล้วนะแล้วก็หยอดลงไป1หยด1หยด1หยดนะฮะเบตาดีนคือ <coughs> ประจุบวกหรือประจุโปรตอน นะครับ เป็น ประจุที่เรียกว่าอนุมูลอิสระนะฮะ ประจุบวกเวลาร่างกายเราเกิดสารเสียสารพิษเผาผลาญแล้วก็เกิดของเสียเนี่ยจะเกิดอนุมูลอิสระหรือประจุบวกขึ้นนะครับ ทีนี้ เราก็จะทำเทสนะ นะครับ สีพอๆกันหมดนะครับนะ ทีนี้ ถ้าเราสามารถที่จะทำลายเจ้าสารเบตาดีนในน้ำได้นะฮะสารเบตาดีนในน้ำได้เนี่ย เราจะตรงนี้เดี๋ยว ขอเติมอีกนิดหนึ่งมันยังแก่ไม่เท่ากันนะอีกนิดหนึ่ง โอเค นะฮะ นี่นะ เข้มหน่อยนะ ฮะถ้าสมมุติว่า มันต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับมันจะทำลายสารเบตาดีนหรือประจุบวกเนี่ยนะครับสลายทิ้งเลยพอสลายทิ้งเนี่ย น้ำที่เป็นสีสนิมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีใสนะครับอะไรก็ตามที่ต้านอนุมูลอิสระได้จะทำให้เบตาดีนสลายตัวนะครับทีนี้เราลอง test ที่เนื้อของ เบสมันนะฮะเนื้อเบสมันนะฮะตัวนี้ที่บอกว่าเป็นส่วนผสมจากกล้วยแล้วก็ โกโก้น้ำมันมะพร้าวเกลือดำนะฮะ เราก็ลองดูนะครับ เอาแกว่งดูสักหน่อยหนึ่ง นะ ถ้ามันมีผลนะฮะในการทำลายประจุอนุมูลอิสระโปรตอนเนี่ย น้ำจะต้องใสขึ้นนะฮะ ค่อยๆนะฮะ ลองดูก่อนนะเท่านี้ แล้วก็เขย่าดูนะครับ ว่าน้ำจะใสขึ้นไหมนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับนี่เริ่มใสขึ้นแล้วนะเดี๋ยวใส่อีกหน่อยนะ โอเค น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เห็นความชัดเจนไหมครับว่า สีของน้ำมันใสกว่าอันนี้ไหม นะฮะมันใสขึ้นมาเลยนะครับนี่คืออิเล็กตรอนนะครับคือไฟฟ้าประจุลบที่เกิดจากการปลดปล่อยสารต้านอนุมูลอิสระออกมานะครับนี่คือคุณสมบัติที่ดีของอาหารนะครับในสายคลีนสายคนรักสุขภาพเวลากินอะไรให้ต้านอนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอาหารเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราขอลองดูสูตรของไส้หน่อยว่า ไส้จะยังต้านอนุมูลอิสระด้วยไหม นะฮะไส้นี้ เป็นมอนเบอรี่ด้วยนะมอนเบอรี่กล้วยแล้วก็ลูกเกดนะครับ กวนนะฮะกวน นี่นะฮะนี่คือส่วนของไส้ ลองดู ว่าจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระไหม เริ่มละนะเริ่ม โอเคเดี๋ยวมันตกลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรโอเคชัดเจนชัดเจนชัดเจน ว่า เป็นยังไงครับใสขึ้นไหม ชัดเจนไหมฮะ นี่คือต้นฉบับนะ เปรียบเทียบต้นฉบับอยู่ตรงกลาง คุณคิดว่าสีมันใสขึ้นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นคือความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระ อะไรก็ตามที่เป็นอาหารนะเราเทสได้หมดอะที่เรากินอยู่เนี่ย เราเอาเบตาดีนใส่ไปในน้ำ แล้วเอาถ้าอาหารนั้นเนี่ยมีความสามารถในการปลดปล่อยอิเล็กตรอนอิสระที่จะต้านอนุมูลอิสระได้ มันจะทำลายครับมันจะทำลาย ทีนี้พอเรามาลองดูในส่วนของ ตัวเบสนะนี่คือตัวเบสเนื้อ ก็สามารถต้านอิสระได้ดีมาดูตัวไส้ครับใสกว่าอีกไหม ใสกว่าเลยอีกนะฮะขนาดนี้ว่าดีแล้วนะนี่ใสมากเลยนะครับแสดงว่าไอ้นี่เนี่ยตัวไส้มันเนี่ยต้านอนุมูลอิสระเพิ่มมากกว่าเนื้อมันอีกนะฮะ อันนี้คือตัวที่ อาชัยก็ได้จำหน่ายออกไปแล้วนะฮะแล้วก็หมดแล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะทำล็อตใหม่นะครับเตรียมจะทำล็อตใหม่ตอนนี้ของหมดแล้วใครสั่งก็ต้องเป็นออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะครับ ทีนี้ อันนี้คือล็อตที่ส่งล่าสุดวันนี้หลายคนน่าจะได้รับของแล้วแล้วก็ได้ลองกินดูในวันนี้เลยนะครับทุกลูกต้านอนุมูลอิสระ test ได้จะไป test อยู่บ้านก็ได้ครับล็อตเดียวกันหมดนะครับทำจากล็อตเดียวกันหมดนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัว dark มั่งสินะฮะ ตัว dark เนี่ยนะฮะมันจะไม่เน้นไส้มันจะมีลูกเกดเพียงเล็กน้อยไว้ตัดความขมนะ ตัว dark เนี่ยมันจะเป็นกล้วยแล้วก็เป็นโกโก้แต่ปริมาณโกโก้มันสูงมากนะฮะสูงมากจนบางทีเด็กจะไม่ชอบกินเพราะมันค่อนข้างขมนะถ้าคนที่เลเวลกินกาแฟดำได้ก็จะกินพวกนี้ได้อยู่นะครับแต่บางคนเขา hardcore พวกคอทองดำจะชอบแบบนี้นะฮะ ตัว dark เนี่ยนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์โกโก้ที่สูงกว่าซึ่งปริมาณสารต้านอิสระที่เรียกว่าโพลีฟีนอลเนี่ยจะสูงมากนะครับ จะสูงมากเวลาผ่าออกมาด้านในมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ มันจะมี ลูกเกดฉ่ำอยู่ด้านในนะครับตัวนี้จะเน้นเป็นเนื้อเหมือนกินโกโก้สดเหมือนกินช็อกโกแลตสดช็อกโกแลตแบบ dark อ่ะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เราก็เอาเนื้อมัน อันนี้ตัว dark เนาะคนที่ชอบกินตัว dark ก็ dark จริงๆอ่ะนะครับขมหน่อยเนาะ แต่เด็กจะไม่เหมาะกินนะฮะรสชาติมันขมนะฮะ มาดูนะฮะว่า ตัวนี้ จะสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระไหมนะครับ ก็คนนะฮะเริ่มละเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะต้านเหมือนกันนะครับต้านเหมือนกัน เดี๋ยวละลายหน่อยหนึ่ง เนื้อตัวนี้จะเหนียวกว่าตัวนั้นนะจะละลายช้ากว่านิดหนึ่งเพราะว่าเปอร์เซ็นต์โกโก้มันสูง ยังไงครับไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ นี่ครับ ขนมที่ต้านอนุมูลอิสระมากๆนะฮะมากๆเลยนะฮะอันนี้คือ สิ่งที่อาชัยตั้งใจเลยคือตั้งแต่ทำสูตรขนมตัวนี้มาเนี่ยคือตั้งใจมากๆว่า มันต้องต้านอนุมูลอิสระนะฮะต้องต้านอนุมูลอิสระนะฮะเนี่ยนะ ใสขึ้นนะครับใสขึ้นแต่ว่าอันนี้มันจะมีผงโกโก้เยอะหน่อยมันก็เลยจะมีดำจากผงโกโก้ด้วยแต่ตัวน้ำมันใสไปแล้ว นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ก็คือสเปคขนม ทั้ง2ตัวนะครับตัว dark แล้วก็ตัว original นะฮะ ก็เตรียมจะทำล็อตต่อไปนะครับแต่ว่ารอวัตถุดิบนิดหนึ่งนะครับโอ้โหวัตถุดิบมันยากมากเลยกว่าจะได้มานะครับจะยากวัตถุดิบนะครับก็เตรียมจะทำเร็วๆนี้ใครอยากได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ ID Line ไว้นะครับก็ให้จองผ่านทาง LINE ก่อนนะครับก็จะ คนรับจองเนี่ยเขาจะจดไว้นะครับจดใส่ในบัญชีไว้นะครับว่าท่านจองแล้วพอเวลาที่ขนมมาเนี่ยก็เดี๋ยวจะทักไปนะครับ อันนี้ก็ เอามารีวิวแบบชัดเจนจริงๆจังๆเลยนะครับใครที่ได้กินวันนี้ก็ขอให้นะครับดื่มด่ำกับรสชาติความเข้มข้นตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ
ที่น่ะเขาจะ